ในมุมของเรื่องของเสรีไม่เสรีอย่างเงี้ยนะคะที่ถูกควบคุมส่วนตัวค่ะการถูกคือเดิมอ่ะซึ่งมันไม่ได้ถูกกฎหมายเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนี้ค่ะพอมันเสรีอะค่ะมันมีปัญหาเยอะกว่าเดิมเหมือนที่บอกหลายๆตัวเนี่ยเราขายสินค้าไม่ได้หรือคือเราไม่ได้ไม่อยากไม่อยากขายอะค่ะแต่ว่ามันขายแล้วมันเกิดปัญหากับคนที่อยู่มันมีการ คือมันมีถึงขั้นมาขอมาขอเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายเรื่องเลยแล้วก็มันมีการเกิดซื้อเป็นวงจรเหมือนที่เล่าเมื่อสักครู่ค่ะว่ามีการเอาไปขายต่อในราคาที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดเดเดิมเนี่ยแม้แต่ยาปกติอะค่ะมันไม่ควรเข้าถึงง่ายอย่างเช่นไปซื้อตามร้านร้านชำอย่างเงี้ยก็ไม่ควรอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่ามันต้องมีวิธีการกินหรือว่าปัญหาของเขาส่วนตัวแล้วพอมาเป็นกลุ่มพวกนี้มันไปมีผลต่อสมองพอมันไปมีผลต่อสมองอะมันทำให้คุณภาพของคนคนหนึ่งเสียหายไปแล้วมันกู้ยากบางคนเนี่ยค่ะเคยเจอชักในร้านอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาขาดเขาขาดเขาเขาเป็น stage ที่มันมันแย่ไปแล้วอะค่ะ ทีนี้พอพอมันกลายเป็นว่าเสรีเมื่อไหร่เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้กินน้ำกระท่อมเดียวๆไงค่ะประเด็นประเด็นคือเขาต้องกินคู่กับยาพอเขากินคู่กับยาเนี่ย เขามีฤทธิ์เอ่อคือคือกระท่อมเนี่ยมันมีฤทธิ์เหมือนโอปิออยด์เขาเรียกว่าโอปิออยด์เนี่ยมันเป็นยาแก้ปวดประเภทเอ่อเอ่อประเภท สารเสพติดอะค่ะอ่าเพราะฉะนั้นเวลาเขากินปริมาณเยอะๆเนี่ยมันจะไปกดสมองกินยาแก้ไอกินยาแก้ไอหรือยาแก้แพ้เข้าไปเพิ่มอีกก็ไปกดสมองเข้าไปอีกใช่ไหมคะพอไปกดเนี่ยกดในระยะเวลาหนึ่งอ่ะมันจะทำลายสุดท้ายไปทำลายก้านสมองคนคนนั้นคือเหมือนซอมบี้ไปเลยซึ่งซึ่งเราเห็นอยู่ที่หลายๆประเทศใช่ไหมคะมันมีภาวะแบบนี้จริงๆแล้วมันก็เลยไม่แปลกที่จะเกิดปัญหาในเรื่องของอาชญากรรมการปล้นการ โอ้โหถ้าเกิดว่าในหมู่บ้านเอาจริงๆตัวเองก็อยู่ในหมู่บ้านใช่ไหมคะจะเจอในเรื่องของการขโมยเยอะมากซึ่งน่าสงสารประเด็นคือเด็กๆอะค่ะเขาถูกจูนไปด้วยด้วยความที่สังคมมันพาไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่มันเยอะอะมันมันหาซื้อง่ายเขารู้ว่าจะซื้อตรงไหนจะซื้ออะไรยังไงคือนึกภาพซึ่งเดิมอะเขาต้องแอบแต่ตอนนี้เขาไม่ต้องแอบเพราะเขาไม่ต้องแอบอะที่ไหนก็ขายได้แล้วประเด็นคือมันไม่ได้จบแค่น้ำกระท่อมอะค่ะในตรงน้ำกระท่อมอะเขามีขายสารเสพติดตัวอื่นด้วยมันก็เลยปัญหามันก็เลยเยอะโดยที่เอาน้ำกระท่อมมาเป็นตัวเปิดนึกภาพไหมคะในส่วนตัวไม่เห็นด้วยเลยกับการเสรีไม่ว่าจะเป็นกระท่อมหรือกัญชาไม่เห็นด้วยเพราะว่ายังไงซะวัตถุประสงค์ของการใช้กระท่อมอะค่ะลองไปเซอร์เวย์ได้เลยเขาใช้เพื่อสารเสพติด น้อยมากที่จะใช้เพื่อเพื่อเพื่อบรรเทาอาการปวดอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนคนแก่เขาใช้จริงใช่ไหมคะซึ่งก็มีปลูกอยู่บ้างที่สุกีนก็เคยเจอแต่เขาใช้จริงแต่ที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันอะ ไปดูคนขายได้เลยค่ะว่าเป็นอยู่ลักษณะยังไงอะไรแบบนี้เราเห็นเราเห็นภาพจากตรงนั้นอ่ะมันไม่ควรเสรีอะค่ะมีทุกมีทุกในหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้านไหนไม่ขายอ่ะพี่เพราะฉะนั้นอ่ะประเด็นของกระท่อมมาส่วนตัวไม่เห็นเลยกับการเสรีควรจะเอากลับไปเป็น คุมเหมือนเดิมคุมพิเศษเหมือนเดิมเลยอะค่ะ ก่อนหมูนะคะแล้วก็เป็น
โทรหาปอหมาด สิบโมง
ลูกสี่คนแล้ว มีลูกสี่คนแล้วค่ะ